สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMZ Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้เรามาพบกันในช่วงของ Zoom Idol นะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมรายการ Zoom Idol แบบสดๆ แบบนี้นะคะ พบกันผ่านทางห้อง Zoom ค่ะ มี 2 ห้องนะคะที่สามารถเข้ามาพูดคุยแชททักทายกันได้นะคะ ก็ที่ห้อง zoom072.com และก็ zoom072.com/da/1 นะคะ มาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้เลยว่ารับชมจากที่ไหนอย่างไรบ้าง หรือว่าระหว่างที่เราพูดคุยกับแขกรับเชิญเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะส่งคำถามหรือว่าพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้อ่านเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับ Zoom Idol ด้วยนะคะ ซึ่งรายการ Zoom Idol เนี่ยนะคะ ก็เป็นรายการที่จะทำให้ทุกท่านนั้น ได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวดีๆ ค่ะ ของไอดอลที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลย มาร่วมกันแบ่งปันนะคะ แชร์เรื่องราวดีๆนะคะ ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยมีธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ มาปรับใช้ให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ สำหรับ Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นนักสร้างบารมีที่มีหัวใจดุจเดียวกับพระโพธิสัตว์ คือมีความปรารถนาค่ะ ที่จะเห็นเพื่อนมนุษย์ พบกับความสุขจากใจที่หยุดนิ่ง นอกจากนี้ยังเป็นกัลยาณมิตรต่อตนเองแล้วนะคะ ยังขอโอกาสทำหน้าที่ในทุกๆวินาทีของชีวิตอย่างมีค่า มีความสุขด้วยการชวนคนค่ะ มาปฏิบัติธรรมเพื่อสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในวงกว้างอีกด้วย และในวันนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้ทราบกันด้วยค่ะ ขอต้อนรับดร.วิชชุดา สถลนันท์ผู้ทรงคุณวุฒิคณะบูรณาการการแพทย์ มหาวิทยาลัยธุรกิจ และโค้ชสอนธุรกิจออนไลน์สถาบันดิไอคอนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องพิธีกรค่ะ แล้วก็สวัสดีนะคะ ผู้ชมรายการ Zoom Idol นะคะทุกท่านเลยค่ะทั่วโลกค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ พี่ด็อกเตอร์คะตรงในส่วนของหน้าที่การงานตรงนี้ค่ะ แนะนำให้สมาชิกซูมได้รู้จักพี่ด็อกเตอร์หน่อยว่าทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ พี่เป็นที่ปรึกษาของผู้ดำเนินการสปาของชมรมสปาของประเทศไทยนะคะ ก็จะทำการสอนในเรื่องของการดำเนินการสปานะคะน้ำมันหอมระเหยเป็นต้นนะคะให้กับ เรียกว่าสมาชิกนะคะที่มีทั้งผู้ดำเนินการสปาเองนะคะผู้บริการนวดนะคะซึ่งอันนี้เป็น เรียกว่าวิชาชีพเฉพาะอาหารทั่วโลกค่ะ
อืม
ซึ่งเราตั้งอยู่ในประเทศไทยค่ะนะคะแล้วก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ ทำการสอนประจำบรรยายประจำอยู่ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ ค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอีกอาชีพหนึ่งก็เป็นอาชีพที่ เป็นการทำออนไลน์นะคะที่พี่เป็นโค้ชอยู่ในเรื่องของธุรกิจอาหารสุขภาพค่ะ
นะคะเรียกได้ว่ามาครบเลยนะคะในหลากหลายวงการอาชีพแต่วันนี้ค่ะเรื่องราวที่น่าสนใจที่พี่ด็อกเตอร์เนี่ยจะได้มีโอกาสมาแชร์ก็คือการทำหน้าที่ให้แสงสว่างกับผู้ที่สนใจในเรื่องของการ นั่งสมาธิด้วยแต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นนะคะอยากให้สมาชิกซูมได้รู้จักกับตัวตนของพี่ด็อกเตอร์หน่อยค่ะว่าก่อนที่จะมีโอกาสได้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนนั้นก็มีครอบครัวแล้วนะคะครอบครัวสามีนะคะเป็นนักบินนะคะชื่อกัปตันกฤษณะนะคะเราอยู่บริษัทการบินไทยกันพี่ก็เคยเป็นแอร์ในตอนสาวๆนะคะแล้วก็เมื่อมีลูกก็ลงมาปฏิบัติหน้าที่นะคะในตำแหน่งด้านล่างนะคะและในเวลานั้นนะคะออฟฟิศอยู่ที่ลาดพร้าวนะคะแล้วพี่ก็มีลูกคนแรกแล้วนะคะเพิ่งคลอดมาได้ประมาณไม่กี่เดือนนะคะแต่ว่า เราก็มีพี่กัลยาณมิตรนะคะชื่อพี่แดงวิรงรองจันวินิตนะคะ พี่นี้อีกท่านหนึ่งต้องกลับขออภัยจำชื่อท่านชื่อจริงท่านไม่ได้นะคะแล้วก็พี่แป๋นนะคะอันนี้คือรุ่นพี่นะคะที่อยู่ที่การบินไทยท่านบอกว่าท่านมาที่วัดอยากมานะคะเพื่อที่ทำบุญในวันพระอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นนะคะการจราจรนะคะ คุณ น้องแอนมันไม่ได้แน่นเหมือนเดี๋ยวนี้นะคะพี่ก็เลยมากันหลายคันรถเลยนะคะจากการบินไทยลาดพร้าวนะคะวิ่งไปที่คลองหลวงซึ่งตอนนั้นเป็นถนนเลนเดียวนะคะอันตรายมากเหมือนกันนะคะมันจะสูงสูงนะคะ
อืม
เนี่ยเราก็มากันแล้วก็แป๊บเดียวหาถึงเลยไปที่บริเวณวัดด้านหน้านะคะ196ไร่นะคะบริเวณด้านหน้าค่ะไปเลี้ยงพระกันตอนเพล ค่ะ
อืม
ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะครั้งแรกที่ได้มานะคะค่ะ
ตอนนั้นมีความประทับใจอะไรในวัดพระธรรมกายที่ได้มีโอกาสมา
โอ้โห ค่ะประทับใจค่ะน้องแอนค่ะเพราะว่าพี่ถามตัวเองว่าเราไปอยู่ที่ไหนมานะคะเราไม่เคยเห็นวัดอะไรหนอสะอาดอย่างนี้เป็นระเบียบไปหมดนะคะและที่ประทับใจคือได้พบคุณยายอาจารย์จันนะคะซึ่งท่าน
อืม
ท่านออกมานะคะรับแขกแล้วก็มาดูในครัวนะคะ พี่น้อยก็มองนะคะท่านสุภาพสตรีนะคุณแม่ชี ผิว สีเรียกว่าน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ท่านก็สั่งการอยู่ในครัว อ่อนโยนมากนะคะมากับ พี่เลี้ยงของท่านอันนี้เป็นภาพประทับใจที่ไม่ทราบค่ะว่าท่านเป็นใครแต่ชอบมากเลยค่ะนะคะชอบความละเอียดอ่อนของภาชนะที่ถวายพระที่นั่งดูอยู่นะคะเพราะว่าพระก็ออกมา เรียกว่าฉันตรงนั้นไม่กี่รูปอะค่ะ อันนั้นเป็นความประทับใจแรกๆที่สะอาดมากที่เห็นนกยูงเดินไปมานะคะแล้วก็เวลาทานอาหารของเราที่เราไปทานอาหารหลังจากที่พระฉันแล้วเนี่ยนะคะ ก็สะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเหลือเกินก็สรุปว่าประทับใจในความเป็นระเบียบประทับใจคุณยายอาจารย์จันทร์มากๆค่ะ
นะคะเมื่อเราได้เห็นภาพประทับใจแล้วทีนี้มันต้องนำไปสู่การที่เราได้มีโอกาสมาเรียนรู้แล้วก็มาปฏิบัติถึงอยู่อย่างยาวนานมาถึงจนตอนนี้เนี่ยนะคะสิ่งที่พี่ด็อกเตอร์ได้เรียนรู้ในเรื่องของพระพุทธศาสนาหรือว่าคำสอนของมหาปูชนียาจารย์ที่เรารู้สึกประทับใจแล้วก็นำไปใช้อะค่ะมีเรื่องอะไรยังไงบ้างคะ
คือเรื่องของการปรับปรุงตัวเองค่ะพี่ก็พาครอบครัวทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งสามีนะคะเทพบุตรที่บ้านแล้วก็ลูกชาย2คนซึ่งตอนนั้นยังเล็กมากนะคะก็มาในเวลานั้นน่ะหลวงพ่อธรรมชโยท่านยังรับแขกอยู่ตรงศาลาดุสิตก็ยังนำลูกชายที่แบบเบาะมานะคะกราบเรียนขอให้ท่านน่ะตั้งชื่อให้นะคะท่านก็ตั้งชื่อให้นะคะง่ายๆนะคะเขียนลงในกระดาษนะคะแล้วก็เราก็เห็นการ ดูแลนะคะคำสอนของท่านหลังจากที่ท่านรับปัจจัยแล้วเป็นคำสอนที่ ง่ายๆไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะคะ สอนเรื่องของการทำใจให้แจ่มใส การเป็นครอบครัวที่เรียกว่าครอบครัวสุขสันต์นะคะรักษาอารมณ์ให้ดีอันนี้ท่านจะเน้นมากนะคะแล้วก็ท่านเน้นการมาทั้งครอบครัวอันนี้พี่ว่าเป็นเรื่องของ เรียกว่าไงฮะเสริมชีวิตครอบครัวของเราอะนะคะเมื่อเราเป็นครอบครัวก็ แล้วก็ชีวิตการงานให้มันดีอะนะคะซึ่งพี่ว่าในเบื้องต้นน่ะนะคะวัดเป็นที่พึ่งสำหรับพี่ในเรื่องนี้อย่างมากเลยนะคะแล้วก็ปรับปรุงให้เราปรับปรุงตัวเรานะคะว่า เราอะยิ้มแย้มแจ่มใสเราทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ยิ่งมาได้ ช่วยรับงานวิชาการของพ่อทัตตะชีโวนะคะ ท่านรองเจ้าอาวาสเนี่ยก็ได้อ่านหนังสือได้อ่านบทที่ท่านเทศนะคะแล้วมาอีดิทงานอ่ะก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างว่าเราไม่รู้อะไรเยอะมากนะคะแล้วก็ได้ปรับปรุงตัว คิดว่าตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจากคำสอนนะคะอันนี้พี่ว่าสำคัญที่สุดและคิดว่าทุกคนก็ต้องการการที่ได้ปรับปรุงตัวเองนะคะ ค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ครอบครัวมีความสุขเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะคือ จากครอบครัวของเราที่วันเสาร์อาทิตย์เราไปเที่ยวห้างเนาะเด็กเล็กอะนะคะไปเที่ยวห้างเขาก็อยากมาวัดนะคะมากราบหลวงพ่อนะคะมากราบคุณยายในเวลานั้นมันประทับใจเหลือเกินนะคะมันเป็นวันที่แสนจะสุขสันต์นะคะในตอนนั้นมีการหล่อทองหลวงปู่องค์แรกนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
จำได้ว่า เราก็จะแบบมองที่สร้อยของทุกคนเลยญาติมิตรเนี่ย <laughs> บอกบุญ
อืมค่ะ
ได้สร้อยมาได้กำไลมาก็ได้กิโลกว่านะคะ ปลื้มมากเลยค่ะในการบอกบุญครั้งนั้นแล้วก็มาทุกอาทิตย์คือเรียกว่าเช้ามาก็แต่งชุดขาวละนะคะ
อืม อืม
มันเป็นเรียกว่าชีวิตสุขสันต์ในวันสุดสัปดาห์แทนที่จะไปเดินเสียเวลาในห้างนะคะซึ่งเราก็ไปบ่อยๆ
ค่ะ
อันนี้ทำให้เรามีความสุขมากนะคะทั้งครอบครัวโตขึ้นมาด้วยคำสอนและได้นั่งสมาธิกันค่ะ
อืมค่ะเห็นบอกว่าเคยมีอาการที่แบบว่าเจ็บป่วยเลือดเป็นพิษแล้วก็หายตรงเนี้ยค่ะอยากให้ได้มีโอกาสได้แชร์ให้กับสมาชิก
ใช่
Zoom ได้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะก็น้องแอนคะเป็นความอัศจรรย์นะคะเป็นความอัศจรรย์ที่เหลือเชื่อแต่ก็เป็นจริงนะคะพี่ไม่สบายโดยไม่มีสาเหตุนะคะเกี่ยวกับเรื่องเลือดนะคะก็มีผู้แนะนำนะคะก็ไปหาหมอที่ก็อย่างหายอย่างอัศจรรย์นะคะแล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่รวดเร็วมากๆนะคะคือดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ในภาวะที่เรียกว่าใกล้ใกล้แบบแล้วเสี่ยงตายใกล้ตายนะคะคือเข้าโรงพยาบาลบ่อยครั้งนะคะความดันลดนะคะแล้วก็มีอาการที่ไม่ทราบสาเหตุไปรักษาที่อื่นก็ไม่ได้ในเวลานั้น
อืม อืมค่ะ
มีการสร้างพระมหาธรรมกายเจดีย์กำลังจะก่อสร้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพี่ก็ได้รับ บุญเป็นพิธีกรนะคะพี่ก็นึกถึงบุญนะคะนึกถึงสิ่งที่ทำนะคะนึกถึงองค์พระที่เราสร้าง500องค์บอกบุญนะคะ
ค่ะ โอ้สาธุ
นึกอะค่ะแล้วสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนะคะก็คือเราก็ได้พบหมอดียาดีนะคะเป็นทั้งหมอปัจจุบันนะคะเป็นทั้งหมอเรียกว่าหมอแผนโบราณนะคะก็หายแบบเป็นปลิดทิ้งแล้วตัวเราเองอะค่ะร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทางการแพทย์อธิบายได้ยากนะคะเพราะว่าโครงสร้างร่างกายเราอะเปลี่ยนแปลง โตขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะซึ่งอัศจรรย์มากก็พี่ก็เชื่อในบุญมากมายว่าถ้ามีบุญในครั้งนั้นเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วเนี่ยก็คงไม่อยู่แน่นอนนะคะเพราะว่ามันหนักมากจริงๆค่ะ
อืม
นะคะพอไปตรวจในครั้งหลังสุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเนื้องอกในมดลูกไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรหมอก็ตรวจหัวใจแล้วหมอก็บอกว่าโอ้คุณพี่ครับหัวใจพี่เหมือนประตูรถเบนซ์ครับเงียบสนิทซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะเราไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะคะเป็นการรักษาที่หลายๆอย่างปนกันนะคะด้วยคำแนะนำของกัลยาณมิตรที่วัดบ้างนะคะเป็นด้วยคำอธิษฐานด้วยพี่มั่นใจตรงนี้ค่ะแล้วพี่ก็กลายเป็นคนที่แข็งแรงตั้งแต่นั้นมา
อืม
นะคะขณะนี้ก็อายุเยอะแล้วเลยหลัก6ไปแล้วแต่ร่างกายพี่แข็งแรงมากนะก็รู้สึกเหมือนเราอายุ40นะคะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวเลยค่ะ
อืมค่ะโอ้โฮเยี่ยมมากๆเลยนะเพราะบุญที่เราได้ทุ่มเทเนาะทั้งแรงกายแรงใจต่างๆนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่
อืม อืม ค่ะ
พี่ดอกเตอร์ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ก็คือพอเรามีความสุขจากการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะคะจุดเริ่มต้นก่อนดีกว่าว่าเรามีความสุขอย่างไรแล้วอยากที่จะไปแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมโลกยังไงบ้างคะพี่ดอกเตอร์
ค่ะพี่ได้นั่งสมาธินะคะ กับหลวงพ่อทัตตชีโวนะคะที่ได้ถวายงานเรื่องของการ edit หนังสือนะคะได้นั่งสมาธิได้มีบุญนั่งสมาธิกับป้าใสนะคะป้าใสเกษมสุขกมลสถิตนะคะแล้วก็ได้นั่งสมาธิที่วัดเป็นประจำในเวลานั้นก็ได้รับมอบหมายนะคะให้ไปสอนสมาธิครั้งแรกที่ได้ไปสอนนะคะก็ไปสอนที่บริษัทแคลิฟอร์เนียฟิตเนสในเมืองไทยที่เป็นฟิตเนสนะคะ ท่านเจ้าของก็คือคุณเอริกเลวีนะคะท่านก็เรียกเชิญไปแล้วก็ได้ไปนั่งได้ไปสอนสมาธิที่นั่นนะคะเป็นเวลาติดต่อกันถึง8ปีในคลาสที่เขามีแต่ออกกำลังกายอย่างอื่นนะคะก็จะมีแต่นักออกกำลังกายนะคะแต่งชุดกันแบบฟิตมากเลยนะคะแต่พอพี่ไปก็จะมานั่งกันหลักร้อยขึ้นนะคะบางคลาสก็ถึง 400-500 คนเลยนะคะ
อืมค่ะ
ก็มีความสุขมากๆพี่ก็ขับรถไปจากการบินไทยเนี่ยนะคะที่ลาดพร้าวแล้วก็ไปสอนติดต่อกันจนกระทั่งบริษัทเขาปิด
อื
นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะก็ถือว่าได้มอบความสุขให้กับผู้คนในเรื่องการทำสมาธิแล้วก็พี่ก็เลยปลื้มมากเพราะเห็นว่าการทำสมาธิเป็นที่สุดนะคะเป็นที่สุดที่ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะเรามีความสุขแล้วเราได้ให้ความสุขนี้นะคะกับผู้คนที่ก็ได้ไปสอนในหลายๆแห่งเมื่อมาทำงานในชมรมสปานะคะชมรมของผู้ดำเนินการสปาก็ได้ไปสอนให้กับน้องๆนะคะผู้ดำเนินการในทุกๆกลุ่มเลยค่ะทั้งที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตด้วยนะคะ
ม ค่ะ อืมค่ะทีนี้ต้องบอกว่านอกจากการสอนภายในประเทศแล้วพี่ด็อกเตอร์ก็ยังมีโอกาสได้ไปสอนในต่างประเทศอีกด้วยตรงนี้ไปสอนที่ไหนอย่างไรบ้างแล้วชาวต่างชาติอะค่ะเมื่อเขาได้มีโอกาสมานั่งสมาธิอย่างงี้ไปแนะนำเขาอย่างงี้นะคะเขามีความสุขเกิดขึ้นไหมคะ
ต้องบอกว่าชาวโลกรอความสุขแบบนี้อยู่นะแบบคิดแล้วพี่ตื้นตันมากนะคะเพราะการไปครั้งแรกเลยนะคะก็ผู้ประสานงานคือน้องแดงรวิวรรณค่ะพาไปประเทศรู้สึกจะเป็นประเทศบาเรนนะคะอะไรประมาณนี้นะคะตอนนั้นซึ่ง ตอนที่ไปเนี่ยค่ะไปนำสมาธิเนี่ยตอนขากลับคือไปอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งคุณสุภาพสตรีที่มีเงินนะแต่ว่าเวก็มานั่งกันทุกวันนะจนพี่เรียกว่าทีมงานไม่ได้พักนะ <laughs> แล้วพอกลับอ่ะเขาบอกว่าทำยังไงดีดร.วิชุดาอยู่จะไปแล้วเนี่ยอยู่เอาเสียงอยู่ใส่ขวดจริงไม่ได้ไหม
อืม
มันเป็นความโหยหานะคะและเป็นความสุขเขาน้ำตาซึมน้ำตาไหลอะนะคะซึ่งพี่ก็มองว่าโอ้เราก็ไม่มีอะไรนะเพราะเรานั่งสมาธิเป็นปกติทั้งที่วัดทั้งที่บ้านนะคะแต่ผู้อื่นอะนะคะเขาโหยหาอย่างภาพนี้เป็นภาพที่ไปนำที่จอร์แดนกลางทะเลทรายนะคะก็แต่ละครั้งเขาจะตื้นตันแล้วอย่างที่จอร์แดนเนี่ยเรามีแฟนคลับนะคะเป็นแฟนเพจเนี่ยถึง10,000 คนเนี่ยนะคะเวลาเราจัดออกไปนั่งสมาธิตามทะเลทรายนะคะมีอาหาร ซึ่งน้องๆผู้ประสานงานเก่งมากถือศีลแปดไม่ทานอาหารเย็นกันอยู่แล้วแต่เตรียมอาหารเย็นแบบครบเครื่องนะคะเขาก็ทานกันหมดเลยเพราะว่าเขาบอกอาหารที่ไหนก็ไม่เท่ากับศูนย์นี้
อืม
อร่อยมากนะพี่ก็ช่วยทำอาหารไปเป็นอาหารว่างแล้วเขาก็นั่งสมาธิกันแบบตั้งใจนั่งอะค่ะมากๆเราไปนั่งกันบนเขานะคะนั่งกันในทะเลทรายนะคะนั่งกันเห็นพระจันทร์เต็มดวงนะคะก็เรานำนั่งกันในเวลานั้นก็มีผู้ที่มาร่วมนำสมาธิก็เท่าที่จำได้ก็มีคุณควินินนะคะกัลยาณมิตรนะคะก็คิดถึงมากเลยในขณะนี้เห็นบอกกำลังรักษาตัวนะคะเพราะว่าอายุมากดูแลตัวเองนะคะคุณควินินก็นำโยคะทำสมาธิออกกำลังกายก่อนนะคะแล้วก็นำสมาธิแล้วก็มีน้านิดต้องกราบขออภัยนะคะจำชื่อท่านไม่ได้ท่านเป็นกัลยาณมิตรอยู่ที่อเมริกาอยู่ที่ LA ภาษาอังกฤษดีมากนะคะแล้วธรรมะดีมากเราไปนำนั่งกันทีนี้ด้วยความร่วมมือค่ะน้องแอนเราไม่สามารถทำอะไรเองได้ด้วยความร่วมมือก็คือเราก็เรียกว่าอิงต้นโพแล้วโตเร็วอะค่ะเราก็ไปกราบเรียนท่านทูตนะคะท่านเอกอัครราชทูตไทยนะคะที่ประจำอยู่ที่จอร์แดนก่อนนะคะไปกราบเรียนท่านก่อนที่สถานทูตประเทศไทยเนี่ยนะคะ แล้วก็ท่านก็ให้ความเมตตานะท่านก็ เข้ามานะคะกราบหลวงพ่อธรรมชโยด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็บอกโอ้ความสุขภายในเนี่ยท่านเห็นด้วยมากนะคะแล้วท่านก็เรียกว่าเปิดสถานทูตนะคะที่จอร์แดนเนี่ยเรียกว่าให้เราไปจัดงานกันบ่อยๆมากแล้วเป็นสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีนะคะท่าน เรียกว่าพ่อค้านะคะระดับเศรษฐีมหาเศรษฐีก็มานั่ง
อืม
นะคะกับท่านทูตนะคะท่านทูตก็มีอยู่ทั้งหมด 4-5 ท่านเลยนะคะที่ท่านเรียกว่าสืบต่องานพอท่านนี้หมดวาระไปท่านก็จะเชิญเราไปรับประทานอาหารที่กรุงเทพแล้วก็เรียกว่าแนะนำงานใหม่ให้กับท่านทูตท่านใหม่
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งก็เป็นความเมตตาของภาครัฐอย่างยิ่งเลยค่ะของผู้ใหญ่ที่เห็นความสำคัญของการทำสมาธิอะค่ะ
อืมค่ะแล้วเราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไหมคะที่พี่ดรได้มีโอกาสไปแนะนำเรื่องราวของสมาธิแล้วชาวท้องถิ่นเนี่ยเกิดความสุขขึ้นอย่างไร
ค่ะ ใช่ค่ะ คือ เราเอาเรื่องศาสนาออกไปนะคะอย่างจอร์แดนก็จะเคร่งศาสนาอิสลาม จะมีเสียงสวดดังตั้งแต่ตีสี่ตีห้าทุกๆ 3-4 ชั่วโมงเลยนะคะเขาเคร่งศาสนามากในฤดูรอมฎานเขาก็จะเคร่งกันมากนะคะ แต่ความรักความบริสุทธิ์ภายในเนี่ยเหมือนกันทั้งโลกนะคะความเห็นของพี่น้อยนะคะเพราะหลังจากที่เราไปอเมริกานะคะ ไปกับดรหมูในเวลานั้นเราก็เห็นคนอเมริกันเขาก็รักความสุขภายในไม่ต้องพูดถึงศาสนาอะไรที่นี่ก็เหมือนกันนะคะความสุขภายในเป็นความสุขเดียวกันน่ะนะคะเขาก็เห็นดวงสว่างบางคนเห็นองค์พระแล้วมากระซิบบอกพี่ด้วย
ค่ะ อืม
นะคะอันนี้พี่บอกโอ้ไม่เป็นไรนะคะก็อยู่ในกลางต่อไปเป็นต้นนะคะก็เรียกว่าเป็นความสุขสากลดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะแล้วเขาเปลี่ยนแปลงมากบางคนที่ทุกข์ใจใหญ่หลวงในหลายๆเคสถึงขนาดจะฆ่าตัวตายมาก่อนเนี่ยก็เรียกว่าเลิกล้มความคิดแบบนั้นนะคะแล้วก็รู้ว่าความสุขภายในสำคัญ
อื
ค่ะ
มโอ้โฮตรงนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยที่พี่ดอกเตอร์ได้มีโอกาสไปแบ่งปันเนาะความสุขให้กับเพื่อนร่วมโลกเราให้เขาได้มีความสุขในชีวิตเกิดขึ้นนะคะแล้วล่าสุดนี้เห็นบอกว่า
อืม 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 ค่ะ
มา สอแนะนำเรื่องราวของสมาธิเนี่ยผ่านทางซูมอีกด้วยที่อินโดนีเซียตรงนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะพี่ดอกเตอร์
ใช่ค่ะนะคะก็หลังจากที่ภารกิจที่จอร์แดนที่อาบูดาบีนะคะที่ดูไบเนี่ยลงตัวเนื่องจากเป็นชาว local เป็นคนที่นั่นนะซึ่งเขาก็มาฝึกสมาธิกับทีมของนานิดทีมของคุณควินินและทีมของพี่น้อยจนกระทั่งเขาสามารถที่จะดูแลทีมงานของเขาเองได้ซึ่งเป็นเรื่องดีการเผยแผ่อันใดก็ตามถ้าหากเจ้าของสถานที่เขานะคะหรือคนของเขาทำได้เองเนี่ยเราต้องปล่อยมือเลยเพราะเหตุว่ามันเป็นเรื่องดีเป็นการส่งออกเป็นการส่งต่อขออภัยค่ะเป็นการส่งต่อที่ถูกต้องนะคะเราก็ถอยออกมานิดนึงนะคะก็ให้ความสะดวกในเรื่องของการจัดสถานที่เป็นมดงานจัดงานแต่ว่าก็ยกหน้าที่ครูให้กับคนท้องถิ่นดีที่สุดพี่น้อยก็เลยมาพักที่เมืองไทยนะคะในเวลานั้นพี่น้อยก็ชอบงานเผยแผ่ต่างประเทศมากๆค่ะนะคะอันนี้เป็นความสุขของเราที่ชอบงานเผยแผ่แล้วก็เป็นความถนัดของเราเองนะคะในเวลานั้นก็ได้รับ
อืม
เรียกว่าความเมตตาจากหลวงพี่ประดิษฐ์นะคะกับหลวงพี่สุคันโทนะคะแล้วก็น้องผู้ประสานงานคือน้องชุติมานะคะก็มาบอกว่าพี่น้อยคือพี่น้อยมีเพื่อนสนิทนะคะเป็นชาวอินโด
อืม
อยู่ที่เกาะบาตัม
ค่ะ
เขาสนิทกับพี่น้อยมากนะคะมากราบหลวงพ่อท่านทัตตชีโวแล้วเห็นตารูปตาหลวงปู่วัดปากน้ำแล้วบอก คนนี้ไม่ทราบใครองค์นี้ชอบมากรักเลยเอารูปไปติดที่บาตัมแล้วก็
อืม ค่ะ
ต่อมาก็ถวายบ้านหลังนั้น นะคะให้เป็นวัดที่บาตัมบาตัมเป็นเกาะเล็กๆนะคะอยู่ใกล้ๆกับสิงคโปร์แต่เป็นของอินโดนีเซียอันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นที่เพื่อนสนิทพี่น้อยเนี่ยค่ะท่านนี้นะคะเป็นเศรษฐีชาวอินโดเนี่ยได้ถวายบ้านพี่ก็เลยโอ้รู้สึกผูกพันนะแล้วก็เลยมาขอร่วมงานตรงนี้
ค่ะ อืม
ซึ่งท่านก็เมตตานะคะพระอาจารย์ทุกท่านเมตตาแล้วน้องชุติมาก็เป็นคนที่เก่งภาษาอินโดแบบหาตัวจับยากนะคะก็เมตตาสอนนะคะก็จะมีพระมหาพนาวันอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นท่านก็หลายๆพระหลายๆรูปนะคะก็ได้มาเรียนด้วยกันพี่น้อยก็เป็นกำลังใจนะมาเรียนอยู่ประมาณ6เดือนนะคะก็ภาษาอินโดง่ายนะคะไม่ยากคือเป็นภาษาตรงๆและภาษาไพเราะและที่สำคัญคือคนอินโดเป็นคนเรียกว่าสุภาพพูดแต่ภาษาสุภาพและชอบคำพูดสุภาพที่สำคัญคือนะคะมีชาวพุทธในอินโดไม่เท่าไหร่นะมีอยู่ทุกเกาะเลยนะแต่มีไม่มากแต่ที่อินโดเนี่ยเขามีความเรียกว่าอะไรฮะ ความเอื้อเฟื้อในเรื่องศาสนานะคะใครจะนับถือศาสนาอะไรก็เปิดซึ่งความรู้สึกของพี่น้อยคือเราก็อายุมากแล้วเราบินไปอินโด2ชั่วโมงนะคะรู้สึกจะดีกว่าไปตะวันออกกลางนะ <laughs> ซึ่งต้องบิน12ชั่วโมงอายุมากแล้วก็เลยขออนุญาตว่าเรามาทำงานตรงนี้ซึ่งก็ได้ทำสมปรารถนาค่ะนะคะ
ค่ะ อืม
ได้ทำสมาธิแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกับทีมอินโดนีเซียเนี่ยค่ะนะคะ
อืมนะคะก็เป็นความสุขที่เกิดขึ้นเนาะเริ่มขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้ในสถานการณ์นี้ก็มีการสอนแบบทางเรื่องราวของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Zoom ผ่าน Zoom แนะนำสมาธิ
โอ้โห
ผ่าน Zoom ด้วย
ใช่ค่ะนะคะโดยพระอาจารย์ท่านเนี่ยนะคะทำสมาธิผ่านซูมเนี่ยนะคะโดยที่ก่อนที่วัดจะทุกอย่างจะต้องปิดเนื่องจากโควิดเนี่ยนะคะทีมงานก็จะไปถ่ายทอดสดนะคะอย่างหลวงพี่สุพันโทท่านก็จะนำสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวันอาทิตย์เลยส่วนเราทีมงานก็ไปถวายสังฆทานนะคะกับพระอาจารย์นะคะที่ใกล้พระมหาธรรมกายเจดีย์นะคะแล้วก็ถ่ายทอดสดโดยที่ซูมน่ะจากทุกเกาะในอินโดก็จะเข้ามารวมกันเขาจะเห็นเราเราจะเห็นเขาและแต่ถ้าเรามองซูมเขาแล้วนะเราจะปลื้มมากเพราะเขาจะแต่งตัวชุดขาวชุดแบบเต็มที่เหมือนจะมาวัดเลยนะคะแต่อยู่ในสถานที่ของเขาในทุกๆเกาะ
ค่ะ อ๋อ
โอ้โหแบบ Amazing มากในเรื่องของความมหัศจรรย์ของซูมพี่น้อยนะเห็นอัจฉริยภาพเลยนะคะของเรียกว่าครูบาอาจารย์ที่ นำซูมมาเป็นเครื่องมือนะคะแล้วในที่สุดอะพอตอนจบของทุกๆสัปดาห์เนี่ยนะคะทีมงานของเราที่กรุงเทพอะเราก็ไปเดินเวียนประทักษิณถ่ายทอดสดนะคะถือโคมไฟถือดอกไม้เวียนประทักษิณโอ้โหแล้วถือป้ายอินโดนีเซียนะคะไม่ว่าเกาะก็จะเยอะยังไงนะเรียกว่า
อืม
remote area ไกลแค่ไหนเขาก็มีความสุขไปกับเราทุกอาทิตย์พอทุกวันนี้เนี่ยพอ เข้าวัดไม่ได้เนื่องจากเป็นการปิดเรื่องโควิดเนี่ยนะคะเราก็ยังทำการ ถ่ายทอดสดไปนะคะในทุกๆเรียกว่าอีเวนต์ทุกๆช่วงสำคัญนะคะวันพระใหญ่นะคะโดยที่พี่ก็รับงานนะคะเป็นเรียกว่าเป็น president นะคะของ IPF นะคะย่อมาจาก International Peace Fellowship ซึ่งทำขึ้นมาสำหรับ เรียกว่าไม่ใช่ชาวพุทธนะคะที่อยากนั่งสมาธิเราก็ได้สมาชิกทั้งในอินโดด้วยนะคะแล้วก็ทั้งที่ติมอร์เลสเตซึ่งเป็นประเทศที่แยกออกมานะซึ่งเราก็ไม่ได้ทิ้งกลุ่มกัลยาณมิตรเดิมที่เป็นชาวพุทธนะคะก็คือทำควบคู่กันไปด้วยก็เรียกว่ารอที่จะขยายนะทันทีที่หมดโควิดเราจะสามารถบินไปมาได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมนะคะก็เป็นเรื่องราวแห่งความปลื้มใจตอนนี้เหลือเวลาประมาณ5นาทีนะคะขอเรื่องราวของบุญกฐินอีกสักนิดหนึ่งนะคะเห็นบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความสำคัญแล้วก็มีความปลื้มใจพี่ดรน้อยเห็นความสำคัญหรือว่าประโยชน์อะไรของงานกฐินเพราะว่าพี่ดรเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปช่วยขยายงานในส่วนของแนะนำสมาธิในต่างประเทศมากมายเลยน่าจะมองภาพรวมแล้วก็เห็นประโยชน์ถึงว่าทุ่มเทกับบุญกฐินเต็มที่ค่ะ
งานกฐินนะคะที่ใกล้เข้ามาถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นกาลทานมหากาลทานที่ยากมากเนื่องจากองค์ประกอบนะต้องสมบูรณ์จริงๆนะคะแล้วบุญกฐินเป็นบุญที่ยอดเยี่ยมในทุกๆปีที่สมัยที่พี่ยังอยู่การบินไทยเนี่ยที่จะถวายหลักแสนหลัก S up นะในเงินเดือนที่เรามีนะคะคือพี่เห็นความสำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วยิ่งเราไปทำงานเผยแผ่เรารู้เลยว่าในแต่ละที่นะคะการที่ เรียกว่าอะไรคะผู้เผยแผ่ในแต่ละพื้นที่ได้เงิน เรียกว่าต้นทุนต้นบุญนะคะไปจากหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยไปเนี่ยที่เหลือต้องไปหาเอานะคะดังนั้นน่ะนะคะเพราะว่าเงินก็ต้องใช้ที่วัดเพราะที่วัดก็ มีสาธุชนมานะคะมาเรียกว่าอะไรคะมาใช้สาธารณูปโภคเยอะมากรายจ่ายเยอะมากการไปเผยแผ่ในต่างประเทศในทุกๆเมืองนั้นนะเราต้องเรียกว่าอะไรคะเลี้ยงตัวเองได้นะคะการเลี้ยงตัวเองได้ดังนั้นน่ะแต่ก็มีเงินช่วยจากส่วนกลางดังนั้นน่ะพี่จึงมองว่าบุญกฐินถ้าใครก็ตามนะคะที่ได้ทำนะคะมีส่วนในกฐินนี้นะเป็นประธานรองนะคะจะเป็นในระดับไหนก็ตามที่ต้องขออนุโมทนานะคะล่วงหน้าในวาระโอกาสพิเศษกฐินที่จะมาถึงเนี่ยเพราะว่าเป็นบุญใหญ่เหลือเกินในด้านการเผยแผ่เนี่ยเป็นที่เรียกว่าอะไรคะ เงินนี้นำไปเรียกว่าขยายความสุขทั่วโลกทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพท่านก็จะมีความสุขไปทุกเรียกว่าทุกแห่งพื้นที่ในโลกเลยซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องอัศจรรย์เรามีวัดมีสาขาจำนวนมากมายทั่วโลกลองคิดดูสิคะจินตนาการเลยว่าเงินของท่านปัจจัยของท่าน ไปเรียกว่าไปให้ความสุขกับใครบ้างนะแค่ยกตัวอย่างในตะวันออกกลางเนี่ยนะคะเท่าที่พี่น้อยเล่าเนี่ยนะก็มากมายนะอันที่อื่นที่ ได้ไปใช้งานนะคะหมายถึงได้ปัจจัยไปใช้งานนั้นยิ่งใหญ่เหลือเกินท่านใดที่เรียกว่าเตรียมปัจจัยไว้แล้วเตรียมใจไว้แล้วขอให้เตรียมใจนะคะขอให้ทั้งตื่นทั้งเต้นเลยเพราะกฐินนี้เป็นวาระที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วอ่ะทุกท่านควรจะได้ทำเต็มที่นะคะในหลักเกณฑ์ก่อนที่เราจะละโลกไปเพราะเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่ในชีวิตของเราอะค่ะนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะนะคะอีก1นาทีสุดท้ายค่ะพี่ดอกเตอร์ คำถามนี้เลยค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่ดอกเตอร์บ้างคะ
ต้องบอกว่าให้ชีวิตทั้งชีวิตคงไม่ใช่เฉพาะชาตินี้นะคะเป็นชีวิตที่ให้มาเป็นความสุขนะคะเป็นความยั่งยืนของ เรียกว่าของเนื้อในของตัวเราอะนะคะครอบครัวในชาตินี้ทุกคนมีความสุขทุกคนมีศีลครบทุกคนนั่งสมาธินะคะทุกคนมีวิถีชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้น พี่เป็นเรียกว่าอะไรคะเป็นหนี้บุญคุณนะคะของคำสอนนะเป็นหนี้บุญคุณของวัดพระธรรมกายอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีวัดพระธรรมกายก็ไม่มีความสุขที่งดงามสะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้เราอาจจะเผลอไปทำอะไรที่ผิดพลาดได้ดังนั้นน่ะ สิ่งนี้ค่ะพี่คิดว่าก็คงจะตรงใจของสาธุชนทุกท่านเลยนะคะว่าเราเติบโตงดงามนะคะอยู่ในสังคมนะคะอยู่ในบุญที่งดงามได้ก็เพราะวัดพระธรรมกายค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่ดร.วิชชุดา สถลนันทน์นะคะที่ได้มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนะคะเรื่องราวของความสุขที่อยากแบ่งปันนะคะของพี่ด็อกเตอร์นะคะเชื่อได้แน่ว่าวันนี้เมื่อใครได้ฟังแล้วนะคะก็อยากที่จะทำหน้าที่แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรานะคะ ไปอยู่ที่ไหนนะคะก็มีโอกาสที่จะแนะนำเรื่องราวของสมาธิดีๆแบบนี้ให้กับคนที่เรารักหรือว่าคนที่เรารู้จักด้วยนะคะเพราะว่าเรานั้นก็จะได้มีความสุขแล้วก็สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันทั่วโลกนะคะวันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ